คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารนะครับผมเกี่ยวกับเอาคอยที่น่าจับตามองในตอนนี้นะเพราะว่ามียอด volume เทรดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับต่อวันเนี่ยปาเข้าไป 300,000 transaction นะครับนั่นก็คือ Moonriver นั่นเองนะครับน่าจับตามองเนาะรวมถึงเหรียญอื่นๆด้วยนะและนะครับผมชิบะนะครับผมซึ่งล่าสุด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา volume ปาเข้าไปกว่าแสนกว่าล้านนะฮะ วันนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับผมข่าวสารค่อนข้างน่าสนใจเนาะโอเคก่อนที่จะไปดูกันถ้าเป็นไปได้ผมรบกวนนิดนึงนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโตดอที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันหน่อยเนาะ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูในเรื่องของตลาดโดยรวมของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยแล้วกันเนาะที่เกิดเหตุการณ์ dip ครั้ง ใหญ่ในรอบเดือนแล้วกันเอาประมาณนั้นแล้วกันเนาะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนักนะครับแต่ก็ถ้าเราเข้าไปดูก็ถือว่าอ่วมอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับคนที่เปิดสัญญา long เนาะหรือว่าโดน liquidate หรือว่าโดน force sell ไปนั่นเองนะครับผมมูลค่าเนี่ยรวมๆ24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็สัก700ล้านเหรียญนะหรือว่าราวๆสัก 20,000 หน่อยๆล้านบาทนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆที่โดนกันไปด้วยนั่นเองนะครับก็อันดับหนึ่งก็มาจาก Binance เนาะแล้วก็ OKEX นะครับผมแล้วก็ FTX Bybit BitMEX อะไรต่างๆ Huobi นะครับผมก็รายใหญ่ก็น่าจะอยู่ใน Binance นั่นเองนะครับโอเคทีนี้ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของบทความนี้กันบ้างนะครับเป็นในเรื่องของ ให้เรานะครับผมจับตาในเรื่องของ โปรโตคอลที่กำลังที่จะมีโอกาสเติบโต เพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับผมอันนี้เป็นข้อมูล paper นะครับผมที่มาจากทางElio Trade ข้อมูลค่อนข้างดีนะครับยังไงก็เข้าไปติดตามใน YouTube กันได้นะสำหรับช่องนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาได้พูดถึงอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับเรื่องแรกเนี่ยเป็นในเรื่องของให้จับตาดูในเรื่องของ โปรโตคอลเนาะ ที่น่าจับตาในช่วงนี้เลยนะครับผมมาแรงสุดๆนะครับผมเพราะว่าพี่ใหญ่กำลัง ประมูล auction parachain อยู่ใช่ป่ะอันนั้นคือ Moonbeam ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ถ้าเรามาดูน้องเล็กที่ได้จบกันไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับทาง Kusama ก็คือ Moonriver นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะฮะ มี transaction กว่า 300,000 transaction นะครับถือว่าใหญ่ใหญ่แล้วนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็น chain ที่ไม่ใช่ Ghost Chain เป็นบล็อกเชนที่มีการใช้งานเยอะจริงๆนะครับผม 300,000 transaction เมื่อวานนี้เนาะซึ่งนะครับผมมากกว่า Harmony มากกว่า THORChain ในเรื่องของตัวTVL หรือว่า เม็ดเงินต่างๆที่เข้าไปล็อกอยู่ใน ระบบหรือว่าอยู่ใน chain ของ Moonriver ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักว่า Moonriver คืออะไรก็ง่ายๆเลยคือเป็น Ethereum ที่อยู่บน Kusama นั่นเองนะครับสำหรับ Moonbeam ก็เป็น Ethereum ที่อยู่บน Polkadot อะไรแบบนี้ครับผมจะได้พอ get idea นะว่าเป็น Smart Contract เจ้าหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็น่าจับตาดูน่าจับตามองเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญ MOVR เนาะเพราะว่าใครที่เข้ามาใช้ ใน chain Moonriver เนี่ยยังไงแล้วก็จะต้องใช้เหรียญ MOVR ในการจ่ายถ้าทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจากนักวิเคราะห์นะครับผมคุณ โจฮานนะครับผมคุณโจฮานนะก็ได้มาบอกนะครับว่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับกราฟ Moon River ค่อนข้างที่จะสวยนะตอนนี้ก็ไป test แนวรับ ได้อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตก็คาดการณ์นะครับผมว่าน่าที่จะสมมติถ้า Fibo อยู่ที่ 2.618 เนี่ยก็อาจที่จะอยู่ราวๆสัก800-900 ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้า 1.618 ก็สัก 600 ลองดูแล้วกันนะครับคิดว่าโปรเจกต์นี้น่าจับตามองดีเหมือนกันนะเราลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมดูนะครับผมสำหรับตัวMoon River นะครับมีทั้ง transaction เยอะ แล้วก็ TVL ที่มีเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหล เข้าไปเยอะด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับถ้าใครอยากที่จะเร็วแรงอีกสักนิดนึงเนาะหรือว่ามองว่าเฮ้ย Moon River ไม่ซิ่งพอนะครับผมทางคุณในบทความนี้เขาก็ได้บอกว่าให้ไปดูในเรื่องของตัว DEX นะครับผมรู้ว่าโปรเจกต์ DeFi ที่อยู่ใน Moon River นั่นเองนะครับผมก็มีอยู่หลายตัวนะ Solar Beam Chainlink นะครับผมมี Sushi Swap นะครับ Huckberry นะครับผมก็คิดว่าลองดูแล้วกันถ้าใครมองว่าเฮ้ยไม่อยากที่จะไปเล่น chain และ chain อาจที่จะใหญ่ไปอยากจะได้ตัวเล็กๆ แต่ก็เสี่ยงนะ อันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงนะก็ลองดูแล้วกันลองเข้าไปศึกษาตัวโปรเจกต์ DeFi ต่างๆ เหล่านี้ที่อยู่ใน Moon River ดูแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเกี่ยวกับ NFT กันอีกสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าล่าสุดนะฮะ ล่าสุดคือ เจ้าของผลงานนะครับผมเจ้าของผลงาน Beeple นะก็ได้ไปออกรายการ Tonight Show นั่นเอง อันนี้จริงๆแล้วโอเคคุณ Beeple เขาก็เก่งอยู่แล้วที่เขาทำตัวงานศิลปะอันเนี้ยนะครับผมตัวงานศิลปะอันเนี้ยเนาะผมจำชื่ออะไร The First 5,000 Day ประมาณนั้น The First 5,000 Day นั่นเองนะครับผมก็รูปนี้ขายไปได้ราวๆ 2,000 ล้านบาทนะ มันเป็นรูปที่แบบ เป็นงาน NFT ที่มีรูปแยกย่อยเข้าไปในนี้เยอะๆครับผมประมาณนั้นเองขายไปแบบค่อนข้างที่จะเยอะทำลายสถิติไปเลยนั่นเองนะครับซึ่ง ก็ได้ไปออกรายการ อันนี้นะครับผม The Tonight Show นั่นเอง ซึ่งโอเค แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา จริงๆ ผมมองว่าสิ่งที่ น่าจับตามองเนี่ยเป็นในเรื่องของว่าเฮ้ย ตอนนี้ NFT เริ่มที่จะรู้ในวงกว้างเพิ่มมากขึ้นแล้วประมาณนั้นนะครับผมอาจที่จะ เป็นโอกาสอะไรในอนาคต โอเคแหละ คนที่ชื่นชอบในตอนนี้โอเคอาจที่จะมีตลาดที่ยังไม่ได้ใหญ่นะ ถ้าเราเทียบกับตลาดปกตินะฮะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าที่จะเริ่มที่จะเป็นกระแส mainstream ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วกัน แล้วก็คิดว่าอนาคต ถ้าทุกคนมองว่า NFT มันดีก็อาจที่จะไม่ใช่โอกาสของเราแล้ว เพราะว่าราคามันอาจที่จะแพงไปแล้ว ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก NFT แล้วก็รู้สึกว่า NFT ไม่ใช่เรื่องของเรา ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของเราฮะมันเป็นโอกาส มันก็ควรจะเป็นเรื่องของเรา เพื่อนๆเข้าไปศึกษา กันแล้วกันนะครับ ไม่อยากที่จะให้พลาด ไม่รู้สิสิ่งดีๆที่กำลังจะถึงผมคิดว่าแบบนั้นนะก็ลองศึกษา NFT กันดูด่วนๆเลยนะครับหรือว่าใครที่เป็นคนที่ชื่นชอบในงานศิลปะหรือว่าเป็น creator ในการวาดรูปอะไรต่างๆก็ ไปหาความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับขายงาน NFT เผื่อที่เป็นโอกาสอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับโอเคหรือว่าจะเข้าไปดูในส่วนของตัวคอร์สของพี่แพนที่เขาสอนวาดรูปเขาก็สอนลงงาน NFT ด้วยเช่นเดียวกันนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชิบะกันบ้างนะครับผมก็คิดว่าน่าที่จะเป็น เหรียญของใครหลายๆคนเนาะซึ่งตอนนี้วันนี้ถือว่าราคาพุ่งขึ้นมาอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็เป็นในเรื่องของชิบะตอนนี้นะครับเข้าไป list อยู่ที่ Coinbase ที่สิงคโปร์แล้วนั่นเองนะครับผมก็มีชิบะเข้าไปด้วยนะรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับผมเป็นในเรื่องของทาง ผู้บริหารหรือว่าเจ้าของทาง AMC นะครับผม AMC นะที่เป็น AMC Board นั่นเองนะครับผมก็ได้ออกมาบอกนะครับว่า กำลังหาลู่ทางอยู่นะครับผมที่จะ list เหรียญชิบะเข้าไปยัง ไม่ใช่ list สิหมายถึงว่าให้เอาเหรียญชิบะเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อตั๋วหนังโรงหนัง AMC ได้นั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้มีในเรื่องของสามารถที่จะให้ Dogecoin ในการที่จะเอาไปใช้จ่าย ในการซื้อตั๋วหนังเนี่ยในประมาณสักปลายๆ ปีนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีอยู่5เหรียญใช่ปะมี Bitcoin Ethereum Litecoin Bitcoin Cash มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะซึ่ง Dogecoin กับชิบะก็จะตามมานั่นเองนะครับอันนี้เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทาง Earning นะมันเป็น Earning Call ตอนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมเป็น webcast จากทางเว็บไซต์ของเขานะอันนี้เหมือนเป็นการอัปเดต ในแต่ละ week อะไรแบบนี้นะครับผมก็เขาได้มาบอกนะว่าเตรียมการอยู่นะครับผมสำหรับชิบะอินุเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการโหวตนะฮะได้คือเขาได้เปิดโหวตไงว่าจะ list เหรียญชิบะอินุไหมอะไรแบบนี้นะครับผมก็ผลสำรวจเป็นยังไงก็ list นะครับผม 80% นะ ก็เขากำลัง work อยู่หลังบ้านนั่นเองว่าจะทำยังไงให้ได้เข้าไป list นั่นเองอันนี้ก็รอจับตากันดูต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี สำหรับ แฟนๆชิบะนะครับผมก็วันนี้นะครับผม24ชั่วโมงที่ผ่านมา ยอดเทรดชิบะปาเข้าไป 100,000 กว่าล้านนะฮะใน24ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็คิดว่าแฟนๆชิบะน่าจะเยอะแล้วก็ คึกคัก ขอให้กลับมาคึกคักแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วนะเริ่มเนี่ยคึกคักแล้วนะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับสมมติว่าคนที่ซื้อ dip หรือว่าซื้อช่วงที่ราคาตกลงไปก่อนหน้านี้ก็น่าที่จะได้กำไรอยู่พอสมควรเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียกันไปสำหรับข่าวสารวันนี้กันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในตัว Exclusive Content นะครับอย่าลืมเข้าไปดูเรื่องของ Immutable X เนาะหรือว่าเป็น Next Generation ของ Digital NFT Collectible นั่นเองซึ่งถ้าเราดูนะครับผม NFT ถือว่าเริ่มที่จะมาในกระแส Mainstream แล้วนะฮะเริ่มที่จะออกรายการใหญ่ๆแล้วคิดว่า บทความนี้หรือว่าตัวข้อมูลต่างๆเหล่านี้อาจที่จะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้นะครับ เราลองเข้าไปดูนะถ้าใครสมัครอยู่แล้วนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะเข้าไปดูในแท็บของตัว Community ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะพรุ่งนี้ Southern Dog นะครับขอเปลี่ยนเวลาจาก3ทุ่มเป็น 10โมงเช้าเพราะว่า3ทุ่มเดี๋ยวผมมีธุระต้องขออภัยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน วันพรุ่งนี้ตอน 10โมงเช้าสำหรับ ข่าวสาร ต่างๆที่สุดประจำอาทิตย์นะครับผมเปลี่ยนเวลานิดนึงนะหนึ่งครั้งนะครับแต่ครั้งอื่นๆก็คือเป็นเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่ครั้งนี้ขอปรับนิดนึงนะครับโอเคก็ขออภัยในความไม่สะดวกเลยเนาะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชม กันจนจบนะครับผมสวัสดีครับ